สวัสดีทักทายเพื่อนๆ วันนี้ พาเพื่อนๆมาไล่ตามเคยครับเพื่อนๆ มาอัปเดตไร่มันครับ อันนี้ครับเพื่อนๆไร่มัน แปลงนี้ ได้สิบเดือนแล้วครับ จะขุดยังไม่มีเวลาเลยฮะอ้อยยังไม่เสร็จ ไร่อ้อยยังไม่เสร็จ อ้อยเข้าโรงงานนะครับ แอบมาปลูกอ้อยบ้างไถที่บ้าง เนี่ย ไม่รู้แปลงนี้หัวจะดีหรือเปล่า ดูต้นเล็กๆครับ ดินแตก ดินเขาก็ยังมีความชื้นครับหลังจากที่ฝนตกลงมา อันนี้ต้นเล็กครับ มีหัวไหม มีอยู่ครับเพื่อนๆ เนี่ย เนาะ หนึ่ง หัวเยอะอยู่ครับ มัน ทำอยู่กับเกษตรนะ ปลูกมันปลูกอ้อย ชีวิตไม่ได้ลู่ล่าครับ ทำงาน กับ เกษตรป หกครับเพื่อนๆนู่น เพื่อนๆย้อนแสงนิดนึงครับ แปลงนี้ก็ไล่ไล่อยู่ครับ อ่าวันนี้มา ไถที่เหมือนเดิมครับเพื่อนๆจากเด็กๆเข้าไปคีบอ้อยกันตัดอ้อยคีบอ้อยกัน เราก็ มาเตรียมดินครับ ลงแปลง ครับ เนี่ย เตรียมดินลงแปลงนู่นติดชายป่า จะลงอ้อย แปลงนี้จะลงอ้อยครับเพื่อนๆ วันนี้พามา ดูไถที่ครับเพื่อนๆกับ เอ็ม เจ็ดห้า ศูนย์แปด กับผ่าน สี่ใบ มาครับ ไป ถ่ายที่กัน นะครับ เบาะหนังก็จะประมาณนี้ครับ กับชีวิตเกษตร นะครับ มาไปไถที่กัน นะครับ ชีวิตก็อย่างนี้ครับ ชีวิตของเกษตร อ้าวไปครับ ถ่ายที่กัน นะครับไป แต่เสียงก็จะดังนิดนึงครับ รถไม่มีเทอร์โบ เสียงเขาก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ชีวิต ชาวไร่ หากินกับการลงทุน เพื่อหวังว่าได้ผลผลิตมาครับเพื่อนๆ ได้มาก็ลงทุนไป ราคากลางเข้าตั้งมา เราไม่มีโอกาสครับ ที่จะได้ร่ำได้รวย แค่พอได้อยู่ได้กินครับ ได้กินได้ใช้ กับครอบครัว ทำเยอะก็ไม่เยอะครับ ราคาส่วนกลางเขาตั้ง ก็มันราคาดีๆ อ้อยราคาดีๆเกษตรกรก็เริ่มตาอ้าปากได้ครับ ให้คุ้มค่ากับการลงทุนครับ ชีวิตของเกษตรก็มีอยู่แค่นี้ครับ เก็บผลผลิต เก็บเกี่ยว ลงทุน ลงลงทุนลงแรง ได้ผลผลิตมาฝนดีก็ดี ฝนไม่ดีก็ อาศัยน้ำ จากธรรมชาติ บางครั้งบางทีน้ำธรรมชาติก็ไม่ดีครับฝนไม่ค่อยตก เราก็ มีผลผลิตที่ไม่ค่อยดี ปีไหนได้ผลดีเกษตรกรก็ชื่นใจครับ ถ้าไม่เยอะจนเกินไป กำลังพอดีพอดีครับ ก็จะดี ถ้ามากเกินไปการเสียหายก็บังเกิดครับเพื่อนๆ มันกับล้อรถนะครับหมุนไปเรื่อย ชีวิตเราก็เป็นแบบนั้นครับ ต้องเดินไปข้างหน้า มีถอยหลังบ้าง เพื่อความอยู่รอดนะครับ ชีวิตคนเรา วันนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆครับ ให้ดูการทำงานของเกษตร พัฒนา ว่าทำกันแบบไหน ทำกันอย่างไร เดี๋ยวจะไล่อ้อยไล่มัน วันนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆครับมาขอกำลังและแรงใจสวัสดีครับ